สวัสดีครับวันนี้นะครับมีสินค้ามานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น M5000SU นะครับ รุ่นนี้พิมพ์นิยมเลยนะครับ สีเดิมๆนะครับ มีเก็บสีล้อสีใบดันบ้างแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรถยางอ้วนนะครับ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 2,800 ชั่วโมงครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ มีใบดันหน้าผานหลังนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับ 315,000 บาทครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นสภาพยางหลังนะครับ ประมาณนี้ครับ ยางหน้าครับ สนใจติดต่อนะครับ 0906910337 นะครับ ร้านส.เจริญแทรกเตอร์พิษณุโลกนะครับ อยู่บ้านหนองอ้อ ตำบลชุมแสงสงคราม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะครับผม 315,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ